ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับ คือกิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรม ลูกแก้วนะครับผมแห่งดวงชะตานั่นเองนะครับผมมานะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ผมจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ผมของสายฟรี ขออภัยผมไม่ใช่สายฟรีครับเป็นกิจกรรมใหม่ของสายเติมนั่นเองนะครับ ผมในส่วนของ กิจกรรมนี้นะครับ ผมลูกแก้วแห่งดวงชะตานะครับ ผมซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับ ผมไม่มีอะไรมากมายนะรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่านะครับว่า ทำไมผมบอกว่าไม่มีอะไรมากมาย ก็กิจกรรมนี้นะครับ ผมก็คล้ายๆกิจกรรมตลาดนัดแห่งความมืดนั่นเองนะครับ ผมมานะครับ ซึ่ง จะมีส่วนลดให้เรานั่นเองนะครับ ผมในการที่ให้เรานะครับ สามารถเข้ามาทำการ ซื้อของได้ในราคาที่ มีส่วนลดเรียบร้อยนะครับ ผมมานะครับ จากราคาปกติอาทิเช่นนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็น นี่แหละครับกัวสุมีโวนะครับ ผมจากราคาปกตินะครับ อยู่ที่600 diamond นะครับบอกกันว่า เมื่อเราเข้ามาซื้อในกิจกรรมนี้จะเหลือเพียงแค่150 diamond นะครับผมเพราะว่าผมได้ส่วนลดไป 75% ซึ่งในส่วนลดนี้นะครับผมก็จะสูงกว่า 40% นะครับ จนถึงสูงสุดอยู่ที่ 90% เลยนั่นเองนะครับผมมาครับผมจะไม่ผิดนะ ใช่ไหม 40 ถึง 90% นะครับ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมนะครับเป็นตัวถือวันที่ 14 สิงหาคมเลยนะครับผมและกิจกรรมนี้ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนสการาคาใหม่ได้นะครับผมแล้วก็ผู้เล่นนะครับผมสามารถเปลี่ยนสกาหาไอเทมใหม่ได้เมื่อผู้เล่นไม่พอใจกับลดราคา และไอเทมแล้วผู้เล่นสามารถเลือกซื้อไอเทมได้มากสุด 3 ชิ้นนั่นเองนะครับผมมานะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อครับผมเลือกซื้อไปกดสุ่มอีโวนะครับผมแล้วก็ ขอเป็นในส่วนของ นี่ละกันครับมาครับเป็นคูปองนะครับผม diamond royale เนาะกดสุ่ม diamond royale นั่นแหละ นะครับผมประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมซื้อแค่2อย่างไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาที่ผมดูคือไม่ค่อยมีอะไรที่ผมอยากจะได้สักเท่าไหร่อะไรผมก็จัดแค่2อย่างนี้แล้วกันครับเป็นราคา300 diamond นะครับผมได้รับส่วนลดไป 70% นะครับจาก 1,200 diamond เหลือเพียงแค่300 diamond เท่านั้นนะครับ จัดไปเลยครับเรียบร้อยครับนี่ เฮ้ยได้เท่าไหร่เนี่ยผมได้ส่วนลดเท่าไหร่เนี่ยรอบนี้ได้ 67% นะครับผมมารอบนี้เราได้ส่วนลด 67% ครับ เราสามารถเปลี่ยนสกาฟรีนะ นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสกาดูไหม เอาไหมเปลี่ยนดูดีกว่านะครับนี่มันมีเซตใหม่นะครับผมนี่ครับมันเป็นเซตมาสาควีนนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะเซตนี้ดูสวยดี นะครับอยากได้เหมือนกัน494 diamond นะครับมา ขออนุญาตเปลี่ยนไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมดูคือในหน้านี้มันเฉยๆอยู่ นะครับไปครับ เปลี่ยนฟรีก็ผมเปลี่ยนได้ครับนี่เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมได้รับส่วนลดมา 67% ครับนี่เราเปลี่ยนเรียบร้อยครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาหน้านี้มันเล็กกว่าเดิมนะเล็กกว่าเดิมอีกนะแน่เมื่อกี้ผมว่าหน้าเมื่อกี้มันดีกว่านะ ใช่ไหม หน้าเมื่อกี้มันดีกว่านะครับผมกับพอเปลี่ยนมาหน้านี้นะครับผมมันแบบ เฉยๆไปเลย นะครับนี่เราสามารถซื้อได้ในราคา198 diamond นะครับผมจาก ราคาปกติอยู่ที่600 diamond นะครับผมขอสุ่ม skin ปืนพูดง่ายๆคือเราสามารถซื้อ item ทุกอย่างได้ในราคาพิเศษนั่นเองนะครับผมลูกแก้วแห่งดวงชะตานะครับจะช่วยให้เราสามารถซื้อของรางวัลได้ทุกอย่างในราคาพิเศษ ที่ทางเกมนะกำหนดมาให้เรานั่นเองนะครับมา จับไปเพราะว่าไหนๆคือของสุ่ม skin ปืนอะไรพวกนี้มันเป็นของที่เราจะ ต้องใช้สุ่มอยู่แล้วแหละนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับจัดเลยแล้วกัน หลังจากซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีการสุ่ม drop ให้เรานะครับผมว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่งนะฮะอ้าว รอบนี้ลด 72% เลยครับโอ้โหรอบนี้แจ่มเลยครับ ลด 72% เลยครับผมไม่ซื้อเนี่ยผมเสียดายฟรีแน่เลยนะ ลดก็ 72% เลยนะครับผมในรอบนี้เห็นไหมครับนี่คือของที่ผมซื้อทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นนี่ลด 75% 75% นะครับเห็นไหมครับอันนี้ 67% รอบนี้ลด 72% นะครับถ้าผมอยากซื้อจริงๆก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับรอบนี้ แต่ว่าผมจะไม่ซื้อแล้วกันครับประมาณนี้ นะครับผมให้ดูไปว่ามีอะไรบ้างมะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราสุ่มเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้ขำๆไปนะเพราะเราจะไม่ซื้ออะไรแล้วล่ะผมไม่ซีเรียสเรื่องว่าจะซื้ออะไรแล้วล่ะ นะครับรอบนี้ 73% ครับรอบนี้ลบมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมนะครับลบมากกว่าเดิมนิดนึงครับแล้วก็ในการเปลี่ยนสกานะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้สูงสุด13 คันนะครับครั้งส่วนลดนะครับผมแล้วก็ครั้งของรางวัล item นะครับสามารถเปลี่ยนได้สูงสุด13 คันนะครับเลยการเสีย diamond ในการเปลี่ยนนะครับมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าในส่วนนี้ผมไม่สามารถตอบได้ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกิจกรรมนี้นะครับผม ลูกแก้วแห่งดวงชะตาเนาะใช่ไหมครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน item เข้ากล่องจดหมายผมยังไม่เข้าเนาะก่อนนี้ item ยังไม่เข้ากล่องจดหมายจะก็ออกจากเกมเราค่อยเข้ามาใหม่ใช่ไหม item คือจะกลับเข้ามาในกล่องจดหมายนะครับ นี่ เห็นไหมครับว่าช่วงนี้นะครับผมก็ใกล้จะวันแม่แล้วนะครับผมเห็นไหมครับนี่ลดสูงสุดคือ 90% เลยนะใครดวงดีก็เดี๋ยวได้ส่วนลด 90% เลยนะครับแต่ถ้าหากใครดวงไม่ดีก็ จะได้รับส่วนลดแค่ประมาณ 70% 60% ถึง 70% หลายๆคนก็จะได้ส่วนลดอยู่ที่ประมาณนี้แหละ นะครับประมาณ 60% ประมาณ 70% นี่แหละนะ แบบผมนี่แหละผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับไม่เกิน 70% หรอกอยู่ในช่วงนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนี้มาด้วยครับ จะเปิดในไม่ช้าครับก็รอแล้วกันนะครับผมว่ากิจกรรมนี้จะเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้ไม่สามารถบอกได้เพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคือกิจกรรมอะไรนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมในเกม Free Fire ที่ ผมได้เข้ามารีวิวในส่วนของกิจกรรมนะครับลูกแก้วแห่งดวงโชคชะตานั่นเองนะครับผมมานะครับ ก็ค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ